สคบ เตรียมเรียกสาวใบเตย สอบถามปมขายแบรนด์เนมมือสองราคาแพงค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ประเด็นกระหึ่มโซเชียลเลยทีเดียวสำหรับประเด็นของสาวใบเตยอาสยามที่ผันตัวมาเป็นแม่ค้าชั่วคราว ด้วยการโละของแบรนด์เนม ทั้งกระเป๋า นาฬิกา กำไลมาส่งต่อให้แฟนคลับ ด้วยการไลฟ์ขายของ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ใครหลายๆคนนั้นได้รับสินค้าแล้ว บอกสภาพไม่ตรงปก แย่บ้าง ราคาไม่สมบ้าง บางก็บอกว่าขายแพงเกินจริงกว่าราคาช็อปด้วยซ้ำไป จนเรื่องราวนั้นบานปลายลุกลามใหญ่โตค่ะ เมื่อมีลูกค้าตัดสินใจไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวัน และยื่นร้องเรียนไปยังสคบและกรมการค้าภายในเป็นที่เรียบร้อย เกี่ยวกับเรื่องนี้ ล่าสุดมีรายงานว่านายพิคเนต ตะปวงลอง เลขาธิการและโฆษกสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้เปิดเผยว่าตอนนี้มีผู้ร้องเรียนเข้ามาหนึ่งราย โดยคำระบุว่าซื้อเข็มขัดแบรนด์หรูผ่านทางเฟซบุ๊กใบเตยอาสยาม แต่เมื่อทวงถามถึงตำหนิของสินค้ากลับไม่ได้รับคำตอบจึงขอคืนเงิน แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับเช่นกัน จึงแจ้งความร้องทุกข์เพื่อให้ทางสคบเป็นสื่อกลางในการช่วยประสานงาน เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่จะทำการส่งหนังสือ เรียกเจ้าของเฟซบุ๊กที่ทำการไลฟ์ขายของ และเจ้าของบัญชีที่รับโอนเงินมาชี้แจง และทำสำนวนก่อนจะส่งต่อให้คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้พิจารณาต่อไปนั่นเองค่ะ